สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ POSHTOOL นะครับ วันนี้แล้วก็มาส่งลิฟต์นะครับ ตัวห้าตันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ สวยเลยครับ วันนี้แล้วก็มาส่งที่จังหวัดกระบี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นกระบี่อำเภอเมืองนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็กำลัง test การใช้งานนี้ก็เป็นหน้าร้านของลูกค้านะครับ นี่นะครับ ก็นี่นะครับ ก็กำลัง test การใช้งานให้ลูกค้าดูนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มีมาตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น สี่จุดห้า ตันนะครับตัวนี้ นี่นะครับ สอนการใช้งานลูกค้านะครับ นี่ก็เสียงล็อกนะครับนั่นนะครับ ถ้าเสียงล็อกไม่เท่ากันนะครับรถจะเอียงจะเอียงนะครับ ถ้าเสียต้องให้เสียงเท่ากันนะครับ เสียงล็อกมันจะไม่เอียงนะครับ นี่นั่งล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็ความสูงก็ประมาณนี้ครับ สี่จุดห้า ตันนะครับ วิธีเอาลงก็กดขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงล็อกซ้ายขวา อันนี้จะเป็นปลดล็อกซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ ก็จะมีตัวห้าตัน สี่จุดห้า นะครับ คานบนก็มีนะครับ ห้าตัน สี่จุดห้า ตัน ลิฟ เอ็ก นะครับ มีหมดนะครับ สนใจก็ติดต่อทางบริษัท POSHTOOL ได้นะครับ อันนี้รับส่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็บริการหลังการขายนะครับ มีนะครับ เซอร์วง service นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ลงนะครับ สนใจก็ติดต่อบริษัท POSHTOOL ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ